สวัสดีครับ ต่อมาเราก็มาดูข้อได้เปรียบของการลงทุนในตลาด Forex นะครับ เรามาดูกันว่า ในกรณีที่เรา ทำการลงทุนนะครับ แล้วก็เก็งกำไรในตลาด Forex นั้นนะครับ มีข้อได้เปรียบจากการลงทุนลักษณะอื่นๆยังไงบ้างนะครับ ที่เป็นจุดเด่นก็คือข้อ1นะครับ ใช้เงินลงทุนตั้งต้นต่ำ นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำการซื้อขาย ด้วยเงินเต็มจำนวนนะครับ แต่ในตลาด Forex จะมีระบบที่เรียกว่าเป็นระบบ leverage เข้ามานะครับ หรือว่าเป็นระบบของอัตราทดของตัวเงินของเรานะครับทำให้เราสามารถที่จะใช้เงิน นะครับจำนวนน้อยๆนะครับในการเริ่มลงทุนได้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ สามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้ในหลักสูตรของ thaiforex.net นะครับ ข้อ2ก็คือว่า ตลาด Forex นะครับเป็นตลาดการลงทุนที่มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ เพราะว่าเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ 5 วันต่อสัปดาห์ ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะเลือกช่วงเวลานะครับที่เหมาะสม นะครับในการลงทุนของเราในแต่ละวันนะครับ ซึ่ง 24 ชั่วโมงนะครับที่ตลาดเปิดนั้นนะครับ ก็จะเป็น ตลาดที่เหมาะกับนักลงทุนนะครับ ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาทั่วไปนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกมาลงทุนในตลาด Forex นะครับที่มีความยืดหยุ่นได้ นะครับ ข้อ3นะครับ เราสามารถทำกำไรในตลาด Forex ได้ทั้งขาขึ้นและขาลง นะครับ ซึ่งแตกต่างจากการลงทุนในหุ้นนะครับ จะสังเกตว่าในการลงทุนในหุ้นนะครับ เราจะต้อง ทำการซื้อหุ้นนะครับ เพื่อที่จะคาดหวังให้ราคาหุ้นนะครับ ปรับตัวขึ้นนะครับ หรือว่าทำกำไรได้ในลักษณะขาขึ้นอย่างเดียว นะครับ แต่ว่าในลักษณะขาลงจริงๆในการลงทุนในหุ้นก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เอื้ออำนวยสำหรับนักลงทุนทั่วไป นะครับ ข้อ4นะครับ ในการเปิดออเดอร์แต่ละครั้งนะครับ เราสามารถที่จะถือออเดอร์ไปได้นานแค่ไหนก็ได้นะครับ ไม่มีการปิดสัญญาการซื้อขายอัตโนมัติเหมือนตลาดอนุพันธ์นะครับ หรือว่าตลาด TFEX นะครับ อย่างเช่นพวกสัญญาที่เป็น ตลาดฟิวเจอร์นะครับ หรือว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น SET50 Index นะครับ หรือว่าเป็น Gold Future นะครับ Oil Future US Dollar ไทยบาท Future พวกนี้นะครับ ก็จะมีอายุสัญญา นะครับ เราไม่สามารถที่จะถือตลอดไปได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Forex นะครับ เราสามารถที่จะถือออเดอร์ นะครับ ไปในระยะเวลาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตราบที่เรายังได้กำไรอยู่ นะครับ นี่ก็เป็นข้อดีนะครับของตลาด Forex แต่อาจจะมีค่าธรรมเนียมที่เกิดขึ้นนะครับ หรือว่าตัวค่า swap นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่เยอะนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับกำไรที่เราได้ในการถือออเดอร์ในระยะเวลานานๆนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ พวกคำศัพท์ แล้วก็ สิ่งที่เราต้องรู้ในตลาด Forex นะครับ ก็สามารถที่จะศึกษาในหลักสูตรของ thaiforex.net ได้เช่นกันนะครับ ข้อ5นะครับ เราสามารถเทรดที่ไหนก็ได้นะครับ ขอให้มีคำสั่ง หรือว่าตัวขอให้มีโปรแกรมในการส่งคำสั่งซื้อขาย แล้วก็มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต นะครับ ตรงนี้ทำให้เราสามารถที่จะ ส่งคำสั่งจากที่ไหนก็ได้นะครับ ขอให้มีตัว แพลตฟอร์มในการส่งคำสั่งซื้อขายไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ แท็บเล็ตนะครับ iPad หรือว่าระบบปฏิบัติการ Android ต่างๆ ก็สามารถที่จะรองรับโปรแกรมในการซื้อขายตรงนี้ได้นะครับ ข้อ 6 นะครับเราสามารถทำการทดลองซื้อขายเก็งกำไรกับบัญชีเงินทดลอง หรือว่า Demo Account นะครับก่อนลงทุนด้วยเงินจริงได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่เราสามารถที่จะทดลองระบบการซื้อขายของเราเอง ก่อนที่เราจะใช้เงินจริงนะครับ สุดท้ายนะครับข้อดีของตลาด Forex ก็คือมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกลงทุน และทำกำไรหลากหลายนะครับ เช่นคู่สกุลเงินต่างๆ ดัชนีหุ้นต่างประเทศสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ พวกน้ำมันพวกทองคำนะครับ เราก็สามารถที่จะ ลงทุนนะครับ ผ่านระบบของตลาด Forex ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ราคาทองคำนะครับ ซึ่งเป็นราคาทองคำโลกนะครับ เราก็จะทราบการเคลื่อนไหวตลอด 24 ชั่วโมงใน 5 วันนะครับ ของราคาทองคำได้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ในการลงทุนในตลาดทองคำในบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใน ทองรูปพรรณในทองแท่ง หรือว่า Gold Future หรือว่ากองทุนทองคำต่างๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับของตลาด Forex ที่เรารู้การเคลื่อนไหวของราคาแบบเรียลไทม์นะครับทำให้เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในการลงทุนกับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับในตลาดการลงทุนบ้านเราได้ นะครับ นี่ก็คือข้อได้เปรียบของการลงทุนในตลาด Forex ครับ